เฮ้ย พี่น้อง
สั่นถือคนแล้วรถ
อืม
โอ้ยสูงยาวขาวอาหลาด
<laughs>
ไปพี่น้อง
ขามัน อีหยังเลยนี่ โอ้ยจะอีหยังพี่น้องได้เอาอีกแล้ว เลยเรียนครับเรียนเนี่ย แม่งยัง
ว่ามันเห็ดโคไข่
โอ้เห็ดระโงกบาน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะ
ครับผมมื้อนี้มาเป็นจังไดพี่น้องสาวจันแรม
มื้อนี้แดดออกค่ะพี่น้อง
เป็นสีแดด
แดดแจ้งค่ะแจ้งเนี่ยค่ะพี่น้อง
แดดคือจังสีแดดฝนนี่เนาะ
เราจะแนมกระเป๋าตัวกับพ่อเขาป่าหาเห็ดที่เก่าแล้วค่ะพี่น้องนี่แหละ
ครับผม เป็นเห็ดเขาไข่เด้อพี่น้องเด้อ
เราจะแนมไปใส่เกือบบูดมาด้วยค่ะพี่น้อง
สาวจันแรมใส่เกลือบดหลายตีนโพงพี่น้อง
หยุดโค้ง
<laughs> ตีนโพงต้องขออภัยนำ
มา ลืมกัดมันก่อนนะพี่น้องเกือบกัดค่ะพี่น้องเกือบบูดกัด ย่างดูหลาย
สาวจันแรมเห็นขึ้นไปข้างเทิงบุญ
พี่น้อง
เห็นหลายบ่สาวจันแรม
เป็นจี
เฮ้ยมองได้แน่ล่ะ พี่น้องไปดูกัน โอ้ยจนเน่าอ่ะสาวจันแรม
บาดเน่าทิ่มค่ะพี่น้อง
โอ้ ของใครด้วยพี่น้อง โอ้เป็นจีเป็นจีด้วยพี่น้อง เมื่อวานก็เห็นเพิ่น ได้หลายลงไปแล้วสาวจันแรม
มาหามีคน มาคือกัน เขาเจ้าลงเลยเขาจะแนวก็มาขึ้นไปแล้วคือ
<laughs>
ป้าพี่น้องเนี่ย สามดอก
ไหนล่ะตายกันเลยโอ้ย
โอ้พี่ดอก
เอาไปก่อนเท่านี้
เห็ดเขาไข่ แต่ดอกงามๆเป็น
ดอกงามๆพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่งปวกกินเพื่อน
ได้บ่ล่ะครับเนี่ย โอ้ย
เห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้องเด้อ
มีไข่เดียวหรือเปล่าสาวจันแรม มีจูมบ่
มีแต่จูมเห็ดไข่ค่ะ
โอ้พี่ นี่บ่จูมเพิ่น
จูม
โอ้ยอันนี้จูมเห็ดไข่กัน
โน่นนั่น ล้างขึ้น
จีน้อยๆเพิ่นหลายดิ นี่
ได้แล้วพี่น้อง
จูมเห็ดไข่ไหม นี่ยังไงครับเนี่ย
ดอกบักใหญ่
นี่ ปาดพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง ซ้ำถ้วยป่นแล้วรวด โอ้นะ
โอ้ยหมดสาวจันแรม
หมดงาม
นั่น
อะไรพี่น้องเอ้ย
มา
จูงงามคัก
มีจุ่มเดียวโคโลเลยพี่น้อง
ค่ะ อย่างหาเก็บพี่น้อง
หนักเด้นี่พี่น้องร่างก็ง่ายเด้อ
นี่อีกแล้วพี่น้องมันจะจุ่มยังไง แต่หันเกิดผู้เดียวเด้อพี่น้อง
เขาเจ้าก็ที่ขึ้นเอาเบิดก่อน
มันเห็นแต่พ่อคนอยู่เนาะจ้ะเนาะ
เห็นแค่ละดอกเนาะสาวจันแรม โอ้ย
ค่ะ นี่เด้อนี่
นี่โอ้ยประเด็นว่ามีดอกเดียว
แต่ว่ามีดอกเดียวพี่น้อง
เฮ้ย เห็นไหม
บอกไงหนึ่งสูงนี่
โอ้ยงามพี่น้อง
ป๊าดถูกอุ้ยสูงยาวขาวอาดลาดพี่น้องเอ้ยพวกนี้
พุ่นน่ะ อาดขาเพิ่นนี่ นั่งแดดเดียวพี่น้อง
งามคัก โอ้ ย่างใส่จุ่มใหญ่กว่าแน่ละพี่น้องเอ้ย
ดอกเน่าบ่เอาเลยสาวจันแรมว่า พี่น้อง
จุ่มเพิ่นนี่พี่น้องงามงาม
เบิดแล้วบ่ โอ้ย
เนาะ สามดอกค่ะจุ่มเดียวเลย
โอ้ย สามดอกสามดอก เอาต้นวันมีสองดอกพี่น้อง บ่เห็นจีเพิ่น
จีงามงาม
นั่นนั่น
ปึ๊บ ป้าดอกนี่พี่น้อง โอ้
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย
เอ๊ะทอดเทื่อละสองสามดอกค่ะพี่น้อง ปาดไข่
โอ้ ยนี่
มีไข่พร้อมพี่น้อง
โอ้ย ดอกไง เพิ่นออกดอกเดียวคือดอกไงสาวจันแรม นี่
โมเพิ่นอยู่ห่างๆ
สาวจันแรมโอ้ยผิด ไข่โอ้ยไข่ไง
โอ้มาไข่ใหญ่ค่ะ ไข่กับไข่ใหญ่เด้อพี่น้อง
โอ้ย งามครับ นี่สาวจันแรม นี่ไข่นี่ อยู่ข้างต้นไม้
โอเคมันจะทับเพิ่น
ถอยมาเห็นพอดีพี่น้อง
อย่าลังๆดิ
คือทับแล้ว
พี่น้องรูปเด้อ
นี่ว่านั่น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 
<laughs>
เก็บมันฟู
มื้อนี้บ่ฟุ้งเด้อพี่น้อง อันนี้เอาใส่ไม้แหลมเด้อพี่น้อง
ท่านก็แกงว่าท่าน
แกงค่ะ FC ว่าแกงค่ะพี่น้อง
ครับนี่ เสียบว่าท่านพี่น้องครับผม
จีจังสิ
อาจจะแหลมเบาต้นเห็น เห็ดแดงนี่ ดอกนึงมาต้นเอาได้นี่ อุ้ย อาจจะแหลมยางอยู่คนพี่น้อง เห็นดอกเดียว นั่นไปพี่น้อง นี่อย่างเดียวนี่ โอ้ยเป็นอีหยังพี่น้องได้เอาอีกแล้ว เลยเลี้ยนฮักเลี้ยนเนี่ย ยัง
ว่ามันเห็ดโอไข่
โอ้เห็ดละโงกบาน
เอาอยู่บ่
บัว เอาไปเลี้ยง
พี่น้องมายืนเบิ่งเห็ดอันว่ามันเห็ดเขาไข่แล่นมาเบิ่งว่าซั่น
ว้าวพี่น้องพ่อมูแล้ว
พ่อมู อันนี้สีขาวเด้อพี่น้อง
ดอกเล็ก พี่น้องดอกคุณเห็นบ่ โอ้ยดอกนี่ก็สวย งามงามคุณ
<laughs> คุณ
ดอกหนึ่งเป็นสีเป็นจังไงสาวจันแรมดอกนี่
ไปบ่ายเบิ่งกันนะพี่น้อง
มาสาวจันแรมมาบ่ายเบิ่ง
โอ้ไปบ่ได้ ไปบ่ได้
นั่นไง
ของเสีย
ห่วยมาก
ใส่นี่ผู้เฒ่ามาอีกแล้วนี่
เป็นจังไง ปัว โอ
พว้น
ย
<laughs> ใส่นี่ผู้เฒ่ามาก
อย่างนี้ก็ได้ขาพี่น้องนั่น มาปิ้งตำ อุ้ย
ยังบู
เอาจันแรมมาแม่
หัวเหลี่ยมเมาเมา อุ๊ด
นั่นน่ะ
เห็นละโงกขาวเนาะ จุ่มแล้วงามๆเลย
จุ่มกำลัง ตะเปาะ
หัวกำลังเหลี่ยม งะพี่น้อง
เผาว่าล่ะสาวจันแรม
บ่เฒ่า
แดดเผามันบ่
แดดเผาเพิ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ยสีทรงเถาเลยพี่น้อง สีบ่เหลี่ยมเลยโอ้ย นี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งเห็ดงาม มีบ่งามก็ต้องมีงามพี่น้องคุณน่ะ สามดอกสามดอก
เหลือง โอ้ยสี่เหลี่ยมมองๆใช่เนาะ
บังก่อนบังก่อนพี่น้อง
เหลี่ยมดีดี
เห็นแม่ นี่เมื่อสาวจะเล่นเหยียบบ่
ว่าแม่นบ่กิน
มันสีมันคือพอใสงาม
โอ้บ่ได้ปาดแบบบ่หินขึ้นบ่ได้พี่น้องยุ่งสิล่ะ
โอ้ ย
ปาดดอก
งามแบบนี้ พุ่นนี่โอ้ฟังคุณกันนี้กันนะ
เน่าพี่น้อง
เราก็มีว่าอะไรนี้
หอมหอม หอมไปหอมมากกับวิน หนึ่งแล้วตัวค่ะ
เฮ้ยโอ้ย เอาใส่ก่อน โอ้ยสอง
เอ้า
ขามันเหี่ยนนะ
ขาเหียนตกออกเลย
เดี๋ยว
เคลียร์หลายหลาย กล่องไปเคลียร์ได้พี่น้อง
โอ้ทองเสียเออมันดินแตกๆขึ้นมานั่นแม่นคักๆมันว่า
นี่พี่น้อง
แม่นคักเลยนั่น โอ้ยใหญ่เฮ้ยไปกันแล้ว
ว้ายสองดอก
โอ้ยสอง
ว้ายนี่ก็แม่นพี่น้อง
โอ้ยเอาใส่ก้อนเอานี่ก้อนเอา
เดี๋ยวแม่นแล้วนี่
แม่น เป็นแม่นบ่แม่นเนาะแม่นไว้ก่อน
เป็นไงล่ะ
เป็นไงแต่ว่าดินมันหลวม เพิ่งได้อยู่หลุมเนาะสาวที่แล้ว
จ้ะ อุ้ย จีงสิบ่ค่อยหอมซ้ำ บาทเนาะพี่น้อง
ครับลางคนก็มักปิ้งจังซี่ล่ะพี่น้องตำ คนบ่มักเหม็นปานใดเนาะสาวใจนะ
คนบ่มักกินแห้ง
ครับ กินเพิ่นจะฉุนถ้าเฒ่าๆ กำมือ พุ่น
โอ้ย
นั่นตก พี่น้อง เขาเจ้าเตะเห็ดละโงก
เจ้ามาไต่โอ้บ่แม่นหรือแมงบงบ่แม่น
แมงกิน บ่ละหักเองคนนี่ละเฮ็ด ถ้าจังได๋
แมง
ฮะ
แมง
ยังบ่งตัวนั้นบ่เดี๋ยวนี้
พี่น้อง
นี่แม่ ยังบอกตัวนี้บ่พี่น้อง
เอา
นั่น
<laughs>
เจาะโทษคนคนบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
คนคือสิบ่เอา ก็เจ้าตึงเอา
เอาพุ่นเด้จูมแม่สาวแลมเห็นบ่
เห็นจุ่มหน่อยแม่นบ่
โอ้ ว่าสาวแลมบ่เห็น
ปาดถุง หยะอะไรพี่น้องเอ้ย
บานเพอเลย นี่ จุ่มน้อยเพิ่น <laughs> น้อยครับ
นี่บ่
ใช่
เห็นบ่
โอ้
โอ้ย
โบก เว้ย
หมู่เพิ่นนั่นใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
ไหน
นี่เลย
แล้วจีกันนี้เนาะ มาพี่น้อง ย่างออกจากป่านี่เบิ่งดอยพี่น้องลัดป่าลำไยไปนี่พี่น้อง
อันแดดแดดแม่ฟ้าฮ้องหึ่มมานึง
ฟ้ากะครึ้มแล้วพี่น้องเป็นตะตกคัก ฟ้าฮ้องแฮงตลอดเนาะพี่น้องเป็นตาอันตรายอยู่
อื่น
<laughs> เอาพี่น้องเบิ่งผลงาน ของสาวจันแรมกับต้นตะลุยมื้อนี้
มื้อนี้ขาวจูนพูนพี่น้อง
ครับผม มื้อนี้แต่ของขาวๆเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าของเขา
นั่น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 
นานนานนานว่าแล้วตัว
นั่นห่วยห่วยห่วยเอาพี่น้องจังไรต้นตะลุยกับสาวจันแรมสิได้ลำลากันก่อนล่ะพี่น้อง ย่านเพิ่นอยู่เด้เนาะเอา
แดดแนวใดบุพี่น้องเอ้ย
ครับผมลาก่อนล่ะประเทศนี้
พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
คลิปนี้คงสิได้ เซามีแฮงก่อน
<laughs> บ่เซาจังใดนี่
ฝนคือจังสีตกเนาะสาวแรมเนาะ
เอาพี่น้อง
ครับผมไปเอาสาวแรมลาพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับไปพี่น้องผลงานก็บ่ได้หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้
นี่ล่ะ